บทที่ สี่สิบสาม ระดับความยึดถือ วันหนึ่งมีพราหมณ์วณิพกคนหนึ่ง ตั้งใจเดินทางรอนแรมมาจากต่างแคว้น เพื่อมาขอรับเหรียญทองจากท่านภาวรี แต่ท่านได้มอบทรัพย์สินให้กับคนยากไร้ไปจนหมดแล้ว ไม่เหลือแม้แต่สักเหรียญเดียว ท่านภาวรีจึงบอกให้พราหมณ์วณิพกผู้นั้นกลับไปก่อน ปีหน้าค่อยมาใหม่ แต่พราหมณ์คนนั้นคิดว่า ท่านภาวรีปฏิเสธตนเพราะไม่มาในเวลาที่กำหนดจึงเกิดความไม่พอใจ เนื่องจากตนเดินทางมาไกล การจะมาอีกครั้งในอีกปีหน้าก็ยากยิ่งนัก ท่านภาวรีน่าจะอนุเคราะห์เขาก่อน เขาเชื่อว่าท่านภาวรีต้องมีเหรียญทองเหลือเก็บไว้บ้าง จึงแกล้งทำอุบายประกอบพิธีสาปแช่งที่เบื้องหน้าอาสมของท่านภาวรี โดยก่อกองทรายและโปรยด้วยกลีบดอกไม้ พร้อมกับสาปแช่งให้ท่านภาวรีมีอันเป็นไป ขอให้หัวของท่านแตกเป็นเสี่ยงๆภายในเจ็ดวัน เมื่อท่านภาวรีได้ยินดังนั้น จึงเกิดความวิตกกังวลกับคำสาปแช่งนั้น เนื่องจากท่านไม่ได้ให้ทานตามที่เขาขอร้องจริงๆ จนกินไม่ได้นอนไม่หลับ ด้วยความหวาดหวั่นในคำสาป ท่านโพเชครับ ท่านภาวรีนี้เป็นถึงครูบาอาจารย์ เป็นถึงผู้นำทางจิตวิญญาณ มีคนนับถือจำนวนมาก ทั้งได้ชื่อว่ามีความรู้ และร่ำเรียนมามาก ทำไมถึงยังรู้สึกหวั่นไหว ต่อการสาปแช่งที่ดูไร้สาระพวกนี้ได้ล่ะครับ ผมตั้งคำถามกับท่านโพเช ระหว่างท่องไปในความทรงจำของอชิตะ การมีความรู้มาก ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีอิสระทางจิตนี่ เขาตอบ คำตอบของท่านยิ่งทำให้ผมสงสัยมากยิ่งขึ้น เรื่องที่ท่านพูดมานี้เกี่ยวกับคำถามของผมด้วยหรือครับ เกี่ยวสิ แต่เธอต้องทำความเข้าใจกระบวนการทั้งหมดก่อนนะ ถ้าจะให้พูดแบบตรงไปตรงมาก็คือ การรู้มากยิ่งขึ้น จะทำให้มีการยึดถือมาก เมื่อยึดถือมาก โอกาสที่จะเป็นอิสระก็ยิ่งน้อยลง เขาตอบแบบวกวนตามสไตล์รูปธรรมชั้นสูง ท่านพูดอ้อมไปอ้อมมาแบบนี้ ผมไม่เข้าใจหรอกครับ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับที่ท่านภาวรีกำลังเป็นอยู่ในขณะนี้ครับ ผมถาม ท่านภาวรีเป็นผู้ที่มีการศึกษามาก และจำความรู้ที่ได้เรียนมาอย่างแม่นยำ ที่จริงความรู้ของเขาก็ลึกซึ้ง ขณะที่เข้าใจกลไกการกำเนิดโลก กำเนิดจักรวาล รวมถึงรู้ว่ามีรูปธรรมชั้นสูงอย่างพวกฉันดำรงอยู่ หากถามเขาว่ารู้จักฉันไหม เขาจะตอบว่ารู้จักดี เขาสวดมนต์สรรเสริญฉันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน แต่เธอเชื่อไหมว่า เขาไม่เคยสื่อสารกับฉันในแบบที่เธอกำลังทำอยู่ขณะนี้ได้เลย แม้สักครั้งเดียว เพราะว่าเขารู้จักฉันในแบบที่เป็นความรู้ ไม่ได้รู้จักฉันในแบบของความเข้าใจ เขาตอบ เรื่องนี้ยิ่งไม่เกี่ยวกับที่ผมถามมากกว่าเดิมอีกครับ ผมแสดงความเห็น ฉันเปรียบเทียบให้เห็นภาพอย่างนี้ดีกว่า หากเธอถือลูกแอปเปิลอยู่ในมือ เธอจะมองว่าไม่มีแอปเปิลอยู่ในมือได้ไหม เขาถาม อืม ผมยังลังเลไม่กล้าตอบ เพราะไม่รู้ว่าท่านโพเชจะมาไม้ไหน ถ้าเธอเป็นเด็กน้อยคนหนึ่ง เธอเคยกินแอปเปิลที่มีลักษณะแบบนี้แล้ว ภาพจำในอดีตจะทำให้เธอเชื่อมั่นว่ามันมีอยู่จริงแน่ๆ เพราะเธอเคยสัมผัสกับรสชาติที่หวานกรอบของมัน เธอจะไม่มีวันว่ามันไม่มีอยู่จริงได้ ในทางกลับกัน ใครที่บอกว่ามันไม่มีจริง เธอก็จะแย้งเขาว่ามันไม่มีจริง เพราะมันกำลังวางอยู่บนมือของเธอ แต่ถ้าเธอเป็นนักวิทยาศาสตร์ระดับปริญญาเอก เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเคมี เธอจะเห็นแอปเปิลที่วางอยู่ในมือของเธอ เป็นเพียงสสารประกอบทางเคมี ที่เกิดจากการรวมตัวของธาตุต่างๆ โดยผ่านกระบวนการก่อเป็นรูปร่าง ทางพันธุกรรมของต้นแอปเปิลที่เป็นแม่แบบคงที่ ขณะนี้ลูกแอปเปิลมันเป็นเพียงจุดรวมของกระบวนการ กระบวนการหนึ่งเท่านั้น เธออาจจะไม่เห็นแอปเปิลแล้ว แต่เธอเห็นสสารประกอบทางเคมีแทน ซึ่งยากที่เธอจะไม่เชื่อว่าสารประกอบเหล่านั้นไม่มีอยู่จริง เพราะเขาพิสูจน์แล้วว่ามันมี แต่ถ้าเธอเป็นพระเจ้า เธอเป็นผู้สร้างทุกสรรพสิ่ง เป็นผู้สร้างโลก สร้างจักรวาล และเป็นผู้สร้างกระบวนการทั้งหมดให้เกิดเป็นลูกแอปเปิลลูกนี้ขึ้นมา เธอจะเห็นว่าแอปเปิลลูกนี้เป็นเพียงปรากฏการณ์แค่เสี้ยวของเสี้ยววินาที ถ้าเทียบกับเวลาทั้งหมดของจักรวาล ดังนั้นพระเจ้าจะไม่มีวันยึดถือว่ามันมีอยู่ เพราะทั้งหมดมันมาจากความว่างเปล่า และมันก็จะกลับคืนสู่ความว่างเปล่าอย่างรวดเร็ว ในเมื่อเธอรู้ว่าทุกสรรพสิ่งล้วนไม่มีอยู่จริง และถ้าเธอไม่ยึดถือสิ่งใดเลย สิ่งนั้นย่อมไม่มี ท่านครับ ผมว่าท่านตอบไม่ตรงกับคำถาม ไปไกลมากเลยนะครับ ผมท้วง ตรงสิ เพราะสิ่งที่เป็นความรู้ของภาวรีดาบสนั้น คือความรู้ที่เขายึดถือว่ามันมีอยู่ เขาเชื่อว่าคำสาปแช่งนั้นมีอยู่จริง มีอำนาจที่จะดลบันดาลให้เขามีอันเป็นไปได้จริง มีอำนาจที่จะดลบันดาลให้เขามีอันเป็นไปได้จริง เขาจึงหวาดกลัวว่ามันจะเกิดขึ้นจริง คำสาปแช่งนี้จะมีจริง ก็เฉพาะกับคนที่คิดว่ามันมี และมันจะไม่มีกับคนที่ไม่ยึดถือว่ามันมี และระดับความยึดถือนี้เอง ที่เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าบุคคลนั้นมีอิสระทางจิตมากแค่ไหน ที่ฉันพูดว่าระดับความยึดถือนั้น ที่จริงมันไม่ได้มีระดับชั้นจริงๆหรอกนะ แต่ขณะนี้ภาวรีดาบสมีความยึดถือที่ไม่แตกต่างจากนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญด้านเคมีเลย ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาคลายความยึดถือได้ สามารถมองเห็นความไม่มีอยู่จริงของทุกสรรพสิ่ง หรือสามารถมองเห็นมันเป็นเพียงปรากฏการณ์ได้ เขาก็จะเป็นอิสระจากการยึดถือนั้นได้ทันที ซึ่งการเป็นอิสระทางจิตนี้ไม่จำเป็นต้องมีการผ่านด่านหนึ่งด่านสองจนครบทุกด่านแล้ว จึงสามารถคลายความยึดถือ ในทางกลับกันหากเธอจะใช้วิธีไต่ลำดับ ด้วยการคลายความยึดถือหนึ่ง เพื่อไปยึดถืออีกสิ่งหนึ่งที่มองว่าสูงกว่าถูกต้องกว่า มันจะทำให้เกิดความยึดถือใหม่ที่ยากกว่าเดิม เพราะการยึดถือว่าความรู้ที่ตนรู้นั้นถูกต้องที่สุด มันจะยิ่งยากต่อการคลายให้เป็นอิสระ เขาอธิบาย เราจะบอกเรื่องนี้แก่เขาได้ไหมครับ เพราะผมเห็นความมุ่งมั่นและความปรารถนาที่จะหลุดพ้นของเขาจริงๆ ผมถาม ได้สิ แต่เขาจะเข้าใจเรื่องที่เราพูดเท่าไหร่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับเขานะ เขาตอบ เราสามารถเข้าไปแทรกแซงเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เคยเกิดขึ้นไปแล้วได้ด้วยหรือครับ ผมถาม ที่จริงเราไม่ได้เพิ่งจะมาแทรกแซง แต่การแทรกแซงนี้มันได้เกิดขึ้นมาแล้วตั้งแต่ต้น เพียงแต่สิ่งที่เธอได้เห็นนับจากนี้ มันคือการแทรกแซงระหว่างเราณเวลานี้ เขาตอบ หมายความว่าการแทรกแซงที่เรากำลังทำนี้ มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วงั้นหรือครับ ดูมันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยนะครับ ผมแสดงความเห็น ที่เธอถามฉันว่า เราสามารถเข้าไปบอกเขาเกี่ยวกับการยึดเรื่องการสาปแช่งนี้ได้หรือไม่นั้น มันคือความประสงค์ของเธอ ณ ปัจจุบัน แต่มันก็เป็นความประสงค์ของเธอ ณ อดีตด้วย ซึ่งความประสงค์ณ ปัจจุบันของเธอตอนนี้ มันก็เป็นความประสงค์ในอนาคตของจิตวิญญาณของเธอในอดีตด้วย เขาอธิบาย อย่างไรนะครับ ผมถามเพราะรู้สึกงง ช่างเถอะนะ เธอไม่ต้องเข้าใจทั้งหมดก็ได้ ที่ฉันย้ำเสมอว่า เรื่องคุณสมบัติของจิต มันจะอยู่เหนือกฎของพื้นที่และเวลา ขอแค่เธอตระหนักรู้ว่า เรื่องของความรักความปรารถนาดีนี้ คืออานุภาพทางจิตวิญญาณไว้เสมอก็พอ ซึ่งสิ่งที่เราจะนับจากนี้ก็คือ ความรักความปรารถนาดีที่เธอมีต่อภาวรีเขาพูด แล้วเราจะมอบความปรารถนาดีนี้ให้เขาอย่างไรครับ ผมสงสัยเรื่องวิธีการ ขอให้เธอรอดูเรื่องราวต่อไปก็แล้วกัน เขาเสนอ ได้ครับ เช้าวันต่อมา ขณะที่อชิตะดาบสยกภัตตาหาร ที่ชาวบ้านนำมาถวาย ขึ้นไปยังอาสมของท่านภาวรี เมื่อมาถึงก็ไม่เห็นท่านภาวรีนั่งอยู่ในที่ประจำ มองไปรอบอาสมก็ไม่เห็นใคร เขาจึงเรียกชื่อท่านเบาๆด้วยความเคารพ ท่านอาจารย์ขอรับ ท่านอยู่แห่งไหนขอรับ อาชิตะเรียกขณะที่กำลังก้าวขึ้นไปบนชานอาสม อาชิตะใช่ไหม ข้าอยู่ในห้อง เสียงอ่อยๆของท่านภาวรีดังออกมาจากห้องนอน ท่านอาจารย์ไม่สบายหรือขอรับ ศิษย์จะไปนำโอสถมาถวาย อาชิตะถาม ข้าสบายดี ข้าเพียงต้องการพักผ่อน เขาตอบ เมื่ออาชิตะเข้าไปในห้องนอน ก็เห็นท่านภาวรีอยู่ในสภาพที่ไม่ปกติ ท่านนอนคุดคู้คล้ายกับทารกในครรภ์ แววตามีความหวาดกลัว สีหน้าดูวิตกกังวล เกิดอะไรขึ้นกับท่านอาจารย์หรือขอรับ อาชิตะรีบนั่งคุกเข่าลง แล้วคลานเข้าไปใกล้ๆท่านภาวรี เออ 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 ท่านภาวรีอ้ำอึ้ง